น้องเมจิคนไข้จากเชียงใหม่ของหมอนะครับ หน้าเนี่ยสวยแต่ติดอยู่ที่ปากหนา ปากบานยิ้มแล้วเนื้อปากปลิ้น ก็เพราะปัญหาแบบนี้แหละเลยบดบังความสวยบนใบหน้าของน้องไปหมดเลยพามาดูปากก่อนทำเลย ประเด็นหลักๆของปากที่มีปัญหาคือปากหนาปากบาน แล้วด้วยความที่ปากน้องบนล่างเนี่ยหนาเท่ากัน ก็เลยยิ่งทำให้ไม่สวยเข้าไปใหญ่ ปากที่สวยเนี่ยอัตราส่วนของปากจะต้องเป็น1:2นะจ๊ะที่รัก ตอนยิ้มเนี่ยเห็นเลยนะ ข้างเนี้ยเนื้อมันมีปิ้นออกมาใช่ไหมแล้วข้างนี้ก็มีอีกนิดนึง เลยทำให้ยิ่งไม่มั่นใจกันไปใหญ่เลย เคสปาดเหงื่อเช่นเดียวกันชูแวบแต่ผลลัพธ์ที่ได้นี่ออกมาแบบเติมเต็มน้องมากและหมอเช่นเดียวกันเลยนะครับ ยิ้มแล้วเนี่ยเนื้อปากที่ปิ้นอยู่หายไปหมดสิ้นเลยนะครับ ทรงปากเนี่ยชัดขึ้น เป็นทรงขึ้นแล้วก็ละมุน อัตราส่วนของปากกลายเป็น1:2เรียบร้อยแล้วนะฮะอาหารข้างให้ดูหลังทำทันทีชูแวบหน่อยละกัน คือตอนเนี้ยคือคนละคนแล้วอะคือสวยแล้วอะ คือก็ไม่อยากจะอวยตัวเองเยอะเนาะ เอาเป็นว่าให้รูปตัดสินละกัน จะเห็นภาพเลยนะครับว่าอารมณ์เหมือนน้องอ่ะเหมือนเติมฟิลเลอร์มาเลย แต่ไม่ได้เติมนะครับ เราตัดปากนะ ให้ทรงดูสวยขึ้นหน้าดูหวาน ย่อตัวหมอเล็กลงหน่อยละกัน ได้ไม่ไปบดบังความสวยบนใบหน้าของน้องนะฮะ นี่คือรูปประมาณ 7 วันหลังทำนะครับ จะเห็นว่าความบวมความช้ำเนี่ยน้อยมากๆ ทรงปากคนละทรงกับตอนแรกเลยนะ อันนี้ตอนแรก นี่หลังทำทันที อันนี้ 7 วัน และตอนนี้วันน้องตัดไหม เอาจริงๆนะ คือ คนละคนอะ คนละคน ไอ้คนที่ทำก็ไม่รู้ว่าทำไปได้ยังไงเนาะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็ดีใจนะ คือเจอคนสวยทำปากเนี่ย ไม่ใช่งานง่ายสำหรับหมอนะงานหนักนะ เพราะมันต้องทำให้คนที่สวยแล้วเนี่ยสวยขึ้นไปอีก แต่ถ้าได้แบบนี้เอาไม่เอาคะทุกคน ใครชอบทรงนี้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ หมอยินดีดูแลเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แต่คิดตังค์